กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการเจาะประเด็นค่ะ ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับกิจกรรมและก็งานต่างๆ ที่จัดขึ้นนะคะ จากหลากหลายหน่วยงาน เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ หนึ่งในกิจกรรมดังกล่าวนะคะ นั่นก็คือการจัดแสดงพันไม้ค่ะ ที่สวนหลวงร9จัดอย่างต่อเนื่องเป็นประจำนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 27 แล้ว ภายใต้ชื่องานที่ชื่อว่างานพันไม้งามอารามสวนหลวงร9ครั้งที่ 27 ค่ะ ซึ่งเราก็ได้รับเกียรติจากทางท่านกรรมการบริหารสวนหลวงร9และเลขานุการนะคะ คุณหญิงกัญญานั่นเองที่มาพูดคุยกัน เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันต่อค่ะ เกี่ยวกับไฮไลท์ของงานนี้
ค่ะ
เพราะว่าจัดอย่างต่อเนื่องแล้วก็สวยมากๆ มีต้นไม้กว่า 700,000 ชนิด 700,000 ต้นนะคะที่จะไปจัดโชว์เนี่ยโหเกือบล้านต้นเลยทีเดียว
700,000 ต้นค่ะ ค่ะ
ไฮไลท์เลยที่ไม่ควรพลาดอยู่ตรงไหนคะ
ก็ หลายแห่งด้วยกันนะคะ
ค่ะ
หลายๆส่วนก็น่าสนใจทั้งนั้นเท่าที่พาแขกไปชมเนี่ยค่ะ
คือทุกจุดมีไฮไลท์หมดเลย
ได้ดูต้นไม้เขาปลูกสวยงามประชาชนไปถ่ายรูปกันแยะมาก
ค่ะ
วันที่5เนี่ยค่ะแขกแน่นมาก สวนหลวงร9 500 ไร่เนี่ยนะคะมีรถบริการรถไม่สามารถแล่นได้เพราะว่า
อ๋อ
ประชาชนเดินเต็มพื้นที่ค่ะ
ค่ะ แสดงว่ากิจกรรมไฮไลท์เนี่ยน่าจะอยู่วันที่
ค่ะ
5 ธันวาคม
เก็บค่าผ่านประตู คนละ10 บาท
10 บาทเท่านั้น
ค่ะ
เฉพาะวันที่ 5 หรือทุกๆวัน
ทุกวันค่ะ
อ๋อทุกๆวัน 10 บาท
แต่อยู่ได้ทั้งวันเลยนะคะแล้วก็มีกิจกรรมทั้งสำหรับคุณพ่อคุณแม่ ผู้สูงอายุแล้วก็เด็กๆด้วย
ค่ะ
มีโซนหรรษาสำหรับเด็กๆนะคะมีเครื่องเล่นต่างๆแล้วก็สำหรับคุณแม่ที่ชอบช้อปปิ้ง
ค่ะ
ก็ซื้อของทุกชนิดเลยตั้งแต่ของรับประทานเสื้อผ้าของใช้ต่างๆ
อ๋อ
ค่ะ สำหรับผู้ที่ทำสวน
ค่ะ
ก็มีร้านจำหน่ายต้นไม้100 กว่าร้านแล้วก็ร้านอุปกรณ์จัดสวน มากมายค่ะ
มาจำหน่ายภายในงานนี้ด้วยนะคะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่
ใช่ค่ะ
29 พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ค่ะค่ะเปิดเวลาตี 5นะคะถึง2 ทุ่ม
โห เปิดตั้งแต่ตี 5 เลย
ค่ะ
เผื่อไปได้ไปวิ่งออกกำลังกายด้วยใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะ บางคนวิ่งออกกำลังกายแล้วก็อยู่เลยจนเย็น
ยาวเลย
ค่ะ ก็ดูดนตรีจัดโดยสี่เหล่าทัพ
ค่ะ
ค่ะแต่ผู้ที่จัดคือท่านแม่ทัพภาคที่1จะนำของดนตรีสี่เหล่าทัพมาตอน
ค่ะ
จัดแสดงตอนเย็นนะคะ5 โมงเย็น แล้วก็มีการแสดงวิพิธทัศนา เป็นศิลปะวัฒนธรรมไทย
ค่ะ
ตอน 5 โมงเย็นค่ะ ของวันหยุดทุกวันหยุดนะคะ
ทุกวันหยุด
ทุกวันหยุดราชการและหยุดนักขัตฤกษ์
ค่ะ เห็นบอกว่ามี
ที่น่าสนใจก็คือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ค่ะ
ได้มาจัด นิทรรศการแล้วก็ การแสดงวัฒนธรรมของสีภาค มีตลาดน้ำ และมีอาหารจำหน่าย
ตลาดน้ำด้วยเหรอคะ
ตลาดน้ำค่ะ เพราะเรามีน้ำ มีเรือพาย
อ๋อ
ขายอาหาร ขายก๋วยเตี๋ยวเรือ ทำขนม
ก็คือลงไปในน้ำจริงๆ
ในน้ำจริงๆค่ะ เรา
จำลองเป็นตลาดน้ำขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ
ตลาดน้ำของจริงเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ เพราะว่าเป็นเกาะแล้วก็มีน้ำล้อมรอบ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ภูมิสถาปนิก จัดไว้เป็นมีเกาะ มีพื้นดิน
ซึ่งแต่เดิมเนี่ยสวนหลวงร.9มีตลาดน้ำอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
นะคะ ไม่มีค่ะ
เฉพาะแค่งานนี้เท่านั้นอ๋อเฉพาะแค่งานนี้
ไม่มีค่ะ ที่รอบสวนรมณีจะเป็นน้ำล้อมรอบ
ค่ะ
ที่การท่องเที่ยวเขาก็จัด ประเพณีไทยต่างๆ ศิลปะมวยไทย
อืม
มีการแข่งเรือพาย เช่นปิดตา คนหนึ่งปิดตา คนหนึ่งปิดปาก แล้วก็พายเรือกันแข่งกัน
ค่ะ
มีมวยน้ำ แล้วก็ มีอาหารไทยโบราณหลายๆอย่างค่ะ
อืม
ที่มีชื่อแล้วก็ทำได้สวยงามมาก อย่างขนมเบื้องไทย
อือฮึ
ก็ตอนหลังนี่เพิ่งเห็นว่าขนมเบื้องไทยเจ้าที่เขาพามาเนี่ย ทำได้สวยงาม แล้วก็
อร่อยด้วย
แป้งกรอบอร่อย
อืม
แล้วก็มีการกวนกะละแม
ค่ะ
สินค้าโบราณทุกอย่างค่ะ น้ำตาลสด
กวนกะละแมก็กวนกันในงานนั้นเลย
ไอศครีม กวนในงานเลยค่ะ
กวนโชว์เลย
ใช่ค่ะ
ค่ะเห็นบอกว่ามีการละเล่นโบราณด้วย
มีการละเล่นโบราณ เช่น เด็กเดินบนไม้ไผ่อะค่ะ
อะฮะ
แล้วก็เดินบนกะลา
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เราไม่ได้เห็นแล้วค่ะ เขาจะ
<laughs>
จัดสิ่งเหล่านี้ให้ดูค่ะ
คือพาไปย้อนวันวานย้อนรำลึกนะคะ
ใช่ค่ะ เขาใช้ ภายใต้ชื่อว่าวิถีไทยชีวิตไทยค่ะ
อื
ค่ะ
กับกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะคะภายในงานนี้วิถีไทยชีวิตไทย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็มีการแสดง
คนเข้าไปชมหนาแน่นมาก
ค่ะ
ค่ะ
เข้าชมได้ฟรี
ได้ฟรีค่ะ
เพราะว่าเสียบัตรเวลาแค่10 บาทเท่านั้น
10บาทที่รั้วด้านนอกเท่านั้นค่ะ
ค่ะก็กิจกรรมอย่างที่ท่านนำเรียนนะคะตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกาจนถึงวันที่ 10 ธันวาคมกิจกรรมเหล่านี้เฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่ามีทุกวันเลยคะท่านคะ
ค่ะ ค่ะ มีทุกวันค่ะแต่เสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจะแยะหน่อย
ทุกวันเลย
บางครั้งก็มีเขาก็เชิญดาราไปร่วมด้วยนะคะ
อืม
ก็คนจะไม่หนาแน่นเป็นพิเศษค่ะ
ค่ะ 12 วันเต็มนะคะกับกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
และก็ทราบข่าวมาว่าวันแรกของการเปิดงานในวันที่ 29 พฤศจิกายนมีกิจกรรมเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติด้วยอยากให้ท่านเล่าให้ฟังนิดนึงกับกิจกรรมนี้
ค่ะ ค่ะ ก็มีการแข่งเดินวิ่ง แล้วก็ทุกคนก็ได้เสื้อยืด
อืม
สีเหลือง แล้วก็มีเหรียญ
ค่ะ
ทุกคนค่ะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 29 เป็นวันเปิดงานนะคะ
อือหือ
ตอนเช้า ค่ะ
เดินวิ่งกันในสวนหลวง
ในสวนหลวงค่ะ
โหถ้ารวมระยะทางนี่กี่กิโลได้อะคะท่านคะ
เออ คือตามหลักสากลทั่วไปอะค่ะคือวิ่งมินิมาราธอนแล้วค่ะ
โอ้ 500 อืม อ๋อเป็นมินิมาราธอนอืม
ค่ะแล้วก็เดินวิ่งปกติด้วยค่ะ
ค่ะก็คือตั้งแต่ช่วงเช้า
ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีการจัดแสดงสวนหย่อม
อืม
แล้วก็สวนแนวตั้ง สำหรับประชาชนที่ อยู่ในคอนโดหรืออยู่ที่ทาวน์เฮาส์ที่เนื้อที่ไม่มากนะคะสามารถจะชื่นชมธรรมชาติได้
อืม
โดยการดูตัวอย่างจาก การจัดสวนแนวตั้งเนี่ยค่ะเอาต้นไม้แล้วก็ดอกไม้
โอ้โห
แล้วก็มีเก้าอี้นั่งพักผ่อน
โหนี่
มีหลายแบบ
ใจลุกโชนอยากเข้าไปดูเลย <laughs> เพราะอยู่คอนโดรู้สึกโหยชีวิตขาดสีเขียวไปดูได้ในงานนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะมีตัวอย่างขนาดเล็กขนาดกว้างและมีน้ำตกได้ด้วย
อืม
ที่สวนแนวตั้งเนี่ยนะคะ
ก็คือมีจัดแสดงสวนโชว์เป็นสวนแนวตั้ง
ค่ะ ค่ะ
ให้ชมด้วยไปดูเป็นไอเดียได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มีพันไม้นะคะเยอะแยะมากมายแล้วก็ในงานเองเนี่ยก็มีต้นไม้กว่า
ค่ะ
700,000 ต้น
ค่ะ
มาประดับประดา
ค่ะ
ซึ่งเป็นการเพาะเอง
นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการจากกระทรวงวิทยาศาสตร์
ค่ะ
ก็จะให้เยาวชนมาร่วมกิจกรรม ทำสิ่งประดิษฐ์อะไรต่างๆจากพลาสติกบ้างจากการ
แบบรีไซเคิลอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะท่านคะ
ค่ะทำนองนั้นนะคะ
อืมอืม
คือเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยจากกระทรวงวิทยาศาสตร์ค่ะ ชมได้ที่อาคารถกลพระเกียรตินะคะ
อ๋อ อืมฮึแสดงว่าแต่ละอาคารนี่มีกิจกรรม
มีกิจกรรมทั้งนั้นค่ะ
ทั้งนั้นเลย
ค่ะ แล้วก็มีศาลาพยากรณ์
อ๋อค่ะ
ใครชอบหมอดูก็ไปดูหมอดูได้หมอดูที่มีชื่อเสียง15ท่าน
อ่าฮะ
ค่ะในวันหยุดและวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ
อุ๊ยดูหมอดูอย่างนี้เสียตังค์ไหมคะท่านคะ
300 บาทค่ะ
300 บาทเท่านั้น
ค่ะ ก็เป็นเงินเข้าบำรุงการกุศลนะคะ
อืม
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นช่วยกันทำบุญนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้อัปเดตดวงชะตาเราด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็นอกจากนี้มีสวนไม้ดัดวัฒนธรรมค่ะ
ค่ะ
โดยคุณกัทลีสมบัติสิริ ซึ่งท่านนี่เป็น ท่านที่มีชื่อเสียงเก่าแก่
ค่ะ
ค่ะมีมานานแล้ว
อือฮึ
ค่ะ ก็ดูวิธีทำไม้ดัดทำยังไง
ค่ะ
ค่ะเขาจะสอนค่ะ
รวมถึงเห็นบอกว่ามี กิจกรรมบนเวทีด้วยใช่ไหมคะกับการบรรยายพิเศษ
ค่ะบน ค่ะมีการบรรยายพิเศษนะคะโดยดร.จิรายุอิสรางกูล
ค่ะ
ค่ะเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง
อืม
แล้วก็ทาง บรรยายจากดร.สุเมธตันติเวชกุล
ค่ะ
เกี่ยวกับการฝึกอบรมอาชีพ
อืม
จากศูนย์พัฒนาต่างๆมีการสอนการปลูกต้นมะนาว
อืม
แล้วก็การทำน้ำยาซักผ้าแล้วก็น้ำยาล้างจานค่ะ
ค่ะ อือฮึ
ก็เชิญชวนให้ประชาชนชาวบ้านทั่วไปเนี่ยค่ะประหยัดคือทำเองได้ไม่ต้องไปซื้อค่ะ
โอ้โหกิจกรรม ค่ะ อือฮึเห็นนอกจากนี้บอกว่ามีการแสดงนะคะนอกเหนือจากการแสดงศิลปวัฒนธรรมแล้วมีการแสดงของเหล่าสุนัขด้วยน้องหมาการแสดงสี่ภาคพยากรณ์อากาศสวนสนุกพร้อมเครื่องเล่นการแสดงดอกไม้ไฟโบราณ
ค่ะ ค่ะ มีการแสดงดอกไม้ไฟโบราณแล้วก็จุดพลุแล้วก็วันที่
อา
5 เป็นวันเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ
ก็ขอเชิญชวนประชาชนทุกๆท่านนะคะไปร่วมจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่หน้าหอราชมงคล
อืม
เวลา 20 นาฬิกาขอโทษค่ะ 19.29
10 19.19หรือ29คะ19
19.29 ค่ะ
ค่ะ 19:29 น
29 นาทีค่ะ
ค่ะ
ก็จะเห็นเทียนสว่างไสวทั่วสวนหลวงค่ะสวยงามมากค่ะ
อืม อือฮึ ค่ะใน
เสร็จแล้วก็มีพลุให้ประชาชนชม
อือฮึ ในส่วนของที่มีการจุดเทียนชัยถวายพระพรเนี่ยค่ะประชาชนที่อยากจะไปเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะตรงนี้ในการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องเตรียมเทียนไปเองหรือต้องไปลงทะเบียนต้องทำยังไงไหมคะท่านคะ
มีเทียนแจกค่ะ
มีเทียนแจก
ค่ะ
เพียงแค่ สวมใส่เสื้อสีเหลือง
ใส่เสื้อสีเหลืองก็ร่วมใจกันใส่เสื้อสีเหลืองนะคะตามที่รัฐบาลประกาศ
อา
ก็ขอให้ประชาชนที่จงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสวมเสื้อสีเหลือง ก็ทางดิฉันก็ตั้งใจว่าตลอดทั้งเดือนนี้ก็จะใส่สีเหลืองอย่างเดียว
อืม โอ้น่ารักมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับในวันที่ 5 ธันวาคมนะคะท่านใดที่อยากจะไปร่วมกันจุดเทียนชัยถวายพระพรนะคะไปร่วมงานได้ค่ะที่สวนหลวงร9สวมใส่เสื้อสีเหลืองค่ะหลังจากชมนิทรรศการพันไม้ต่างๆแล้วในช่วงเย็นนะคะจะเริ่มตั้งแต่เวลา 19:29 นนะคะ
ค่ะค่ะ
ทางสวนหลวงร9เองเนี่ยจะมีเทียนชัยมอบให้นะคะแจกให้ฟรีแล้วก็มาร่วมกันจุดเทียนชัย
ค่ะ ค่ะ
จะเริ่มจัดจุดเทียนชัยกันที่บริเวณที่ไหนนะคะท่านคะ
ที่หน้าหอราชมงคลค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าที่หน้าหอราชมงคลเนี่ยเป็นบริเวณที่กว้างมากเราเรียกว่าบริเวณเฉลิมพระเกียรติ
อืม
เป็นมีน้ำพุสามน้ำพุนะคะแล้วก็มีต้นไม้เป็นลานกว้างค่ะ
ค่ะ เพียงพอต่อประชาชน
เพียงพอค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าประชาชนเนี่ยจะอยู่ทั่วสวนหลวงเลยนะคะ รอบตะพังแก้ว
อืม ได้หมดเลย อยู่ตรงไหนก็ได้
ได้หมดเลยค่ะมองไปที่ไหนก็จะเห็นเทียน สว่างไสวทั่วไปค่ะ
ค่ะ นี่ก็คือกิจกรรมนะคะที่เกิดขึ้นค่ะที่สวนหลวงร9นะคะในงานพันไม้งามอร่ามสวนหลวงร9ครั้งที่
ค่ะ
27 นอกจากนี้ยังมีการจุดเทียนชัยถวายพระพรในวันที่ 5 ธันวาคมอีกด้วย ช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อนะคะเกี่ยวกับการจัดงานในครั้งนี้ เพราะว่าเป็นงานใหญ่เลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ
ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากหน่วยงานไหนบ้างนะคะ
ค่ะ
รวมถึงค่ะอยากให้ท่านประชาสัมพันธ์นะคะกับประชาชนที่สนใจอยากจะไปร่วมงานนี้นะคะก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ